ก็สำหรับปีนี้นะคะ ก็ขอบคุณคนไข้ทุกๆท่านนะคะ ที่ให้การ support TDH มา
ก็เราก็พร้อมที่จะมอบการรักษาที่ดีที่สุดให้กับคนไข้ค่ะ
ขอบคุณคนไข้ทุกท่านนะคะ ที่ให้ความไว้วางใจทาง TDH ได้ดูแลนะคะ
ก็ขอขอบคุณคนไข้ทุกคนนะคะ ที่ไว้วางใจ TDH ของเรา
ก็หวังว่าปีนี้ก็จะได้ดูแลรอยยิ้มของคนไข้มากขึ้นอีกค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็คงต้องทำงานกันต่อไปเพื่อให้ได้ Red Diamond ในปีหน้า คนไข้เองก็ต้องมีความมั่นใจในฝีมือคุณหมอ รวมทั้งการบริการของคลินิก ที่สามารถจะช่วยเหลือคนไข้ได้ตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วก็ผลการรักษาก็ต้องได้รับว่ายอดเยี่ยมที่สุดนะคะ
รางวัล Red Diamond Invisalign Provider ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ Thonglor Dental Hospital ว้าว หนึ่งพันเคสขึ้นไปนะคะสุดยอดมาก แน่นอนวันนี้พร้อมกับทีมงานนะคะปรบมือดังๆให้ด้วยนะคะกับ Invisalign Provider Red Diamond
ขอบคุณคนไข้ทุกคนที่มามอบความสุขให้กับเรา แล้วก็ขอบคุณที่ให้เราเป็นส่วนหนึ่งที่มอบความสุขให้กับทุกคนเหมือนกันค่ะ
เห็นแบบคนไข้แต่ละคนหลังจบเคสแล้วมีความสุขอย่างเงี้ยครับ ก็ดีใจแทนคนไข้ด้วยครับ
หมอก็สัญญาว่าจะให้การรักษาให้ดีที่สุด แล้วก็จะพัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆค่ะ
ส่วนหนึ่งก็ต้องขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่พาเด็กๆมาปรึกษา Invisalign First นะคะทำให้เราเป็นส่วนหนึ่งของการอยู่ใน หนึ่งพัน เคสของ TDH ค่ะ
รางวัลนี้ก็เหมือนเป็นรางวัลที่ทำให้ทีมของเราอะครับเตรียมที่จะพัฒนามากขึ้น แล้วก็รับคนไข้มากขึ้นในอนาคตครับ
สัญญาว่าเราจะทำให้มาตรฐานดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ดูแลทุกคนอย่างทั่วถึงค่ะ
เราสัญญาว่าพวกเรานะคะก็จะทำหน้าที่ที่ดีต่อไปนะคะ เพื่อคนไข้ของเราทุกๆคนค่ะ
สัญญาว่าปีหน้าจะพัฒนาคุณภาพในการดูแลสุขภาพช่องปากของคนไข้ต่อไปค่ะ
ขอบคุณทีมงานทุกคนนะครับที่ตั้งใจกันทำงานจนทำให้เราได้รางวัล Red Diamond นะครับ
ก็ขอบคุณคนไข้ที่ให้ความมั่นใจในการที่มารักษาการจัดฟันด้วย Invisalign กับ TDH นะครับ
ก่อนอื่นนะคะก็อยากจะขอบคุณคนไข้ทุกคนนะคะ ที่มีความมั่นใจแล้วก็ไว้ใจให้พวกเราได้ดูแลทั้ง หนึ่งพัน เคสนี้นะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่อยากจะขอบคุณก็คือขอบคุณคุณหมอและทีมงานทุกท่านที่มีความตั้งใจในการดูแลรักษาคนไข้เป็นอย่างดีค่ะ และในฐานะผู้บริหารนะคะ ก็ขอให้คำมั่นสัญญาว่าจะพัฒนาและรักษาคุณภาพด้านการรักษาและบริการให้ดียิ่งขึ้นในต่อๆไปค่ะ